ตาดูนะ วันนี้วันที่ 10 กรกฎาคม 2025 เที่ยงคืน 37 เราจะมาดูว่าใครจะเป็นนายกคนต่อไปนะ เอาความจริงเนาะ จริงๆนะผมเห็นคนแก่เนาะ คนอายุมากเนาะแต่3 เดือนนี้จะไม่มีนายก แล้วก็จะมีเขาเรียกว่า ถ้าจะอยู่ได้อยู่ได้ไม่เกิน3 เดือนแต่ จริงๆผมเคยทำนายแล้วว่าคนที่จะกลับมาคนที่3นะต่อจากคุณแพทองธารนะก็คือตอนแรกเนาะคุณ เศรษฐาคุณแพทองธารแล้วก็คุณประยุทธ์จันทร์โอชาแต่วันนี้ ดาวมาบอกดาวโพเพทัส เพราะว่าหลับตาจริงๆแล้วการเลือกจะไม่ประสบความสำเร็จในการเลือก นายกรัฐมนตรี รัฐบาลจะไม่อยู่ คณะรัฐมนตรีจะไม่อยู่ไม่มีใครอยู่อีกเลย ภายใน3 เดือนนี้จะไม่มีใครอยู่ นะครับแล้วก็จะเลือกไม่ได้แต่จะมีคนมาแต่คนคนนั้นเป็นคนแก่เนาะจริงๆแล้วเนี่ยบางคนบอกคุณชัยเกษม พูดถึงเรื่องของพรรคเพื่อไทยเนาะแต่จะบอกว่า มันไม่มีผมไม่เห็นตัวตน มันเหมือนลมมันเหมือนแสงสลัวไม่เห็นอะไรเลย ฉะนั้นเนี่ยอยากจะบอกคุณผู้ชมนะ <laughs> ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์เนาะเดี๋ยวหลับตาก่อนนะ ไม่3 เดือนนี้คือ หมดละประเทศไทยน้ำมันหมด น้ำมันหมด ความหมายก็คือไปต่อไม่ได้รัฐบาลไม่มีสิทธิ์ไปต่อคณะรัฐมนตรีไม่มีสิทธิ์ไปต่อเป็นการล้างไพ่เลย ล้างไพ่ คือน้ำมันหมด จะไม่เห็นคณะรัฐมนตรีชุดเดิมอยู่เลย จะไม่เห็น รัฐบาลชุดนี้อยู่เลย หรือคณะรัฐมนตรีหรือ ชุด กลุ่มนี้ทั้งหมดแม้กระทั่งฝ่ายตรงข้ามด้วยซ้ำ น้ำมันหมดในความหมายของผมคือเหมือนเราขับรถแล้วน้ำมันไม่มี แสดงว่าการขับเคลื่อนรัฐบาลหรือการเมือง ไม่ไปต่อ3 เดือนนี้ ภายใน3 เดือนนี้มันสลัวมันมัวไปหมดมันเหมือนสุญญากาศ มันเหมือนสุญญากาศ แต่อย่าลืมนะครับว่าผมเคยทำนายว่าจะมี นายกที่ไม่ได้อยู่ใน รายชื่อ ชั่วคราวเนาะแต่อย่าลืมนะมันจะนำไปสู่เรื่องของการ รัฐประหารและก็ปฏิวัติเนาะในที่สุด แล้วก็ไม่ได้หมายถึงว่า น้ำมันมันหมดตลาดนะไม่ใช่ความหมายอย่างนั้นนะอย่าเข้าใจผิดนะครับผมหมายถึงว่าการขับเคลื่อนพลังงานการขับเคลื่อนรัฐบาลจะยุติลง3 เดือนนี้เพราะผมพูดแล้วตั้งแต่กรกฎาจะวิกฤตเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็น สิ่งหลายๆอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นบนโลกใบนี้จะเกิดขึ้นนะแม้กระทั่งเรื่องของภัยพิบัติเรื่องของการสูญเสีย มันเกิดขึ้นมา2เรื่องละ ตั้งแต่เท็กซัสซึ่งเป็นเรื่องความสูญเสียใหญ่มาก โอ้มากถึงมากที่สุด แล้วที่สำคัญ มันเป็นลำดับของมันเนาะลาออก ให้ออกก่อน เชิญให้ออก ยุบสภา รัฐประหารปฏิวัติเนาะ มันลำดับอย่างนี้แหละแต่มันบอกว่า3 เดือนนี้ ไม่มีคณะรัฐมนตรีไม่มีชุดรัฐบาลแล้วก็ไม่มีฝ่ายตรงข้ามด้วยซ้ำ ไปต่อไม่ได้เพราะว่า3 เดือนนี้ ผมไม่เห็นอะไรเลย3 เดือนนี้ผมไม่เห็นอะไรเลยแต่ผมเห็นบุคคลคนเดียวเป็นคนแก่ อย่าลืมนะเป้าหมายเขาต้องการให้ คุณประยุทธ์มาเป็นนายกแต่ การเลือกมันไม่ได้คุณประยุทธ์แต่จะมีบุคคลมาแทนที่ชั่วคราว3 เดือน นั่นคือความต้องการของคนในรัฐบาลนะ หรือในกลุ่มแต่มันเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นเนี่ย วิกฤตมาถึงละกรกฎาสิงหาซึ่งผมพูดแล้วว่าเรื่องของคดีความก็เหมือนกัน มันมาถึงที่สุดแล้ว ที่สุดของที่สุด ผมทำนายตั้งแต่คุณเศรษฐาออกจากตำแหน่ง ด้วยเรื่องอะไรแล้วก็เดือนไหน สิงหาปีนั้น ปีที่แล้ว แล้วก็แพทองธารจะมาแต่คุณแพทองธารจะมีวิกฤตใน6 เดือนแรกคือนับไปเดือนที่6แล้วก็ สุดที่สุดของเขาของชีวิตเขาเขาจะไม่ได้ผมจะไม่เห็นเขาทำงานแล้วกันก็คือเดือนมิถุนาเพราะเขาจะต้องถูกเชิญออก ถูกบังคับด้วยกฎหมายผมพูดไปมานานแล้วถ้าใครไปดูไปติดตามได้เนาะ มีคนเอาไปลงทั้งใน TikTok ที่เป็นลูกๆพ่อแกนเนาะอย่างเช่นโพเพทัส3หรือว่าแอดโพเพทัส1616ของลูกเทรยา หรือว่าของ คุณสนธิยาน The Critics แล้วก็ของคุณเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาเนาะ อ้าว ก็ เรามาติดตามนะคำทำนายผม แล้วจะรู้ว่าเป็นยังไงนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวรับตายนิดนึง กลัวใจจริงๆคนที่จะมาแทนกลัวใจจริงๆมีชุดยูนิฟอร์มด้วย <laughs> อดีตก็ได้ข้าราชการอดีต ข้าราชการนะพูดเยอะกว่านี้ไม่ได้ <laughs> วันนี้ต้องขอลาไปก่อนรักทุกคนนะครับอย่าลืมนะติดตามนะช่วยกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบสุดท้ายผมเป็นหมอดูพลังจิตนะครับ เป็นหมอดู ที่พยากรณ์อนาคตด้วยสมาธิ ถ้าคุณผู้ชมชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังทุกๆครั้ง เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องงมงายเป็นเรื่องของแค่ความเชื่อถ้าคุณผู้ชมเชื่อรับฟังแล้วลองมาดูว่าแม่นไม่แม่นยังไง แต่อย่าลืมอีกเรื่องสุดท้ายนะที่ผมพูดนะว่า สึนามิเกิดขึ้นแน่นอน 1,000,000%ปีนี้ ตั้งแต่กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป เพราะว่า มันหยุดไม่ได้มันหยุดไม่อยู่ ตอนนั้นมันก็เหมือนกับมาแล้วนะมันกำลังจะมาแม้กระทั่งที่อเมริกามันเขา เรียกไซเรนแล้วเนาะ เปิดวอแล้วนะหลายที่แม้กระทั่งตอนนี้ที่ญี่ปุ่นก็ออกมาพูดแต่ต้นปีจนถึงวันนี้ว่าจะมีคนสูญเสียกี่แสนคนกี่ล้านคนเศรษฐกิจจะเจ๊งยังไง เขาออกมาพูดนะรัฐบาลไม่ใช่ผมฉะนั้น มันเรื่องใหญ่นะ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของภัยพิบัติ โศกนาฏกรรมที่ไม่เคยเกิดจะเกิด วันนี้ต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับ ขอขอบคุณสำหรับคำทำนายค่ะอภพบอกว่าคนบ้านป่าหรือเปล่า คือบอกตรงๆนะอย่างที่ผมทำนายผมบอกไปหมดแล้วนะเป็นอดีตข้าราชการ แล้วก็มาชั่วคราว3 เดือนนี้เนาะจริงๆ3 เดือนนี้จะไม่มีคณะรัฐมนตรี เพราะว่ามันได้ปรับเปลี่ยนตามที่ผมบอก แล้วอย่าลืมนะ2 เดือนนี้กรกฎาคมสิงหาจะเกิดเรื่องของการ ผิดกฎหมายแล้วจะมีคนไม่อยู่เมืองไทยแล้วกันอ่ะ ขั้นต่ำ1 คนนะบ๊ายบายครับ